โอเค เราจะทำการ ปลดล็อกประตูนะฮะ เราจะเราจะได้กลับบ้านไปดูพิธีเคียวกันนะฮะ โอเค เจาะแจะเจาะแจะโอเค ห้อง security offline อยู่ โอเค ดาวน์โหลดประมาณ สามสิบห้า โอ้โห ใครฮะ เอาไอ้โล้น จะผ่านแล้ว โอ้โห โอ้โห saving ด้วยอะไรเนี่ย New objective เอ่อ start generator ไปเปิดเครื่องปั่นไฟอะไรเนี่ย Hide in the locker do not taking เฮ้ยใครมาวะ ไม่ใครมาวะ ใครมาวะ โอ้โห มีคนมาฮะ มีคนมาครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห ไอ้อ้วนฮะ ไอ้อ้วน ชิบหายแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้พวกคุณก็อยู่กับผมนะฮะ Pokpong Island นะครับผม และเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ตอนนี้ก็คือเกม Outlast นะครับผม ฮ่าฮ่าซึ่งเป็นตอนที่สองกันแล้วนะครับ ตอนนี้ ซึ่ง part ที่แล้วนะฮะ ที่เราถูกไอ้อ้วน เอ่อ ผลักตกลงมานะฮะทำให้เราอยู่ชั้น ชั้นเอ่ออะไรวะ ชั้นแรกนะฮะ ซึ่งเป็นประตูทางเข้า ของโรงพยาบาลบ้านั่นเองนะครับ ซึ่งตอนแรกที่ผมมาเปิดไง มันเปิดไม่ได้นะฮะ ผมก็เลยเดินอ้อมเข้าไปในรูรูกรงนั่นเองนะครับ โอเค และตอนนี้เออสัดส่วนของผมยังอยู่ครบนะฮะ ครบถ้วน โอเค แล้วผมก็อยู่กับเออ <laughs> ยามที่เขากำลังนั่งทำอะไรอยู่นะฮะ <laughs> โอเค ไป ความสุขเขานะฮะ ปล่อยเขาไป ซึ่งภารกิจตอนนี้นะฮะ ก็คือ ทำตามเอ่อสัญญาของ ตำรวจนะฮะ ที่อยู่ในห้อง ห้องสมุดนะครับ ซึ่งเขาได้สั่งเสียไว้ว่า ให้เอ่อ ออกจากที่นี่ด่วนฮะ ที่ห้อง Security Control นั่นเองนะครับ โอเค โอ้ ตรงนี้มีแฟ้มอยู่นะฮะ เก็บมาอยู่ในมุมมืดเลยทีเดียวนะครับ กด J เป็นการดูเอกสาร โอ้โห ภาษาอังกฤษมันก็ยาวยาว แถมมี โอ้โห ต้องสองหน้า เย็ดเค ก็ อืม เออ เป็นเอกสารของผู้ป่วยนะฮะ ก็ เขามี number หนึ่งสามหกนะฮะ ชื่อคริสวอลเกอร์ เอ่อ อายุ สามสิบสอง ปีเป็นเพศชาย อะไรวะ อะไรเนี่ย โอ้โห เยอะชะมัด ผมไม่อ่านนะ ถ้าเยอะ ถ้าเยอะมากไม่อ่าน ปวดประสาท ขนาดแค่เกมผมก็ปวดประสาทแล้วนะฮะ โอเค ไม่มีฐานไฟฉายนะ โอเค เฮ้ย to peek head G และ E นี่ไง มันต้องมีอะไรแน่ๆ ผมชักจะไม่ปลอดภัยแล้ว ผมชักไม่ปลอดภัยแล้วฮะ จ๊ะเอ๋ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย <laughs> ชักกระตุกด้วยนะฮะ แม่งมีคนอยู่อ่ะ แม่งนั่งทำอะไรอยู่วะ ชิบหายละ โอเคทางออก ไม่ได้โอเคไม่งั้นมันไม่ให้ผมเดินอ้อมมาหรอกฮะแต่แม่งผมต้องเดินผ่าน ทางที่มันนั่งอยู่ด้วยวะโอ้โห ชักกระเดวกระเดว เฮ้ยอย่านะเว้ย เราต้องค่อยๆฮะ ถีบตกเก้าอี้ได้ไหมเนี่ย เข็นได้ไหมเข็นก็เข็นไม่ได้ ชิบหายละ อย่าลุกมานะเว้ย อย่าลุกนะเว้ย เฮ้ยโอ้โหผอมมากฮะ เฮ้ยหันมามองด้วย สงสัยสลึมสลืออยู่นะฮะปล่อยเข้าไป โอเค โอ้ยเกิดอาการกระตุกนิดหน่อยนะครับเฮ้ย เฮ้ย มีคนอยู่อ่ะ เอามีโน้ตด้วย กด N นะฮะเพื่อเป็นการอ่านโน้ต โอ้โหภาษาอังกฤษสั้นๆนะผมพออ่านได้อะไรเนี่ย A call of by occurring man อะไรเนี่ยเออ พวกเขาเป็นคนบ้าที่กำลังนั่งดูรายการแห่งความตายอยู่พวกเขา เป็นหนึ่งในผู้ชีวิตรอด แต่อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นร้ายๆที่นี่ พวกเขาไม่ได้รับการถูกส่งตัวกลับบ้านแต่อย่างใดโอเค <laughs> โรงพยาบาลเลยเนี่ย ไม่รับผิดชอบกันเลยอุ้ย โอ้โหโดนตีมานะฮะน่ากลัวมาก คุณดูอะไรครับ สนุกไหมครับเนี่ยโอ้โห หน้าตาแม่งเหมือน Hitman นะฮะแต่ถ้าดูข้างหลังแล้วเนี่ย มีบาร์ถ้าถ้ามีบาร์โค้ดนี่แสดงว่า Hitman เลยนะฮะ และโอ้โห โอ้โหแม่งหน้าเวอร์เลยอะ พี่ไปโดนอะไรมาครับ <laughs> แล้วมือแล้วมือเขากำลังนั่งทำอะไรอยู่ <laughs> ดนตรีแม่งก็น่ากลัวมากครับไม่ไหวแล้ววิ่งดีกว่า โอเคมีรูอยู่นะฮะ เข้ามาแล้ว ทางออก เปิดไม่ได้โอเค อันนี้เป็นห้อง เอ หนึ่งหนึ่งสี่ โอเค มันบอกให้เราค่อยๆเปิดประตูนะฮะ แต่ผมเปิดรัวๆเลยเฮ้ยมีคนนอนอยู่ว่ะ เฮ้ย What's up dude อ้าวมีเจ้าหน้าที่ตายตรงนี้นะฮะแล้วก็มี The Key Card เก็บมาดิเฮ้ยโอเคเยี่ยมอุ้ยเมื่อกี้นี่มิ่งชักกระตุกด้วยนะฮะ โอเค แล้วตอนนี้เราได้ เอ่อคีย์การ์ดที่จะไปเปิดประตูห้อง Security Control แล้วนะฮะ เราต้องรีบไปครับ จะได้กลับบ้านไปดู พิตตี้เคียวนะฮะ โอเคลงไป คานมานะฮะ เฮ้ย ขากลับนี่มึงอย่ามาลุกตีกูมานะเว้ย ไม่ดีไม่ดี บอกไว้ก่อน ไม่ดีนะจ๊ะ อย่านะ อย่านะ โอเค เฮ้ย ไม่ทำอะไรเว้ย โอ้เขากำลัง จินตนาการอันลึกซึ้งนะฮะ โอเค ปล่อยเข้าไป ภารกิจตอนนี้นะครับ เราใกล้จะ mission complete แล้วนะฮะ เพื่อไปเปิดห้องประตู Security Control นะครับ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห มาเต็ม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 ยา ขยมมาโอ้โห เต็มเต็มฮะ โอ้โห เจ็ดเค โดน help help me ช่วยฉันด้วย โอ้โห คุณผู้ชมครับผมถูกคนบ้ารอบกัดนะฮะ ขามาเสือกไม่มีขากลับเสือกมีครับ เก่งจริงก็ลุกขึ้นมาสิเฮ้ยนี่ใครรู้ไหมศิษย์อาจารย์บรูซลีเนี่ย บอกไว้ก่อนเลย โอ้ยแค่นี้ทำเป็น กลัวอะดูเอ้ย ไม่ได้เรื่องเลย โอเค ไปตรงนี้เปิดไม่ได้นี่หว่า โอเคเราต้องกลับไปที่ห้อง security control นะฮะ เราจะได้ mission complete โอเค โอ้โห คนตายเต็มเลยฮะ ต้องห่วงครับเราใกล้จะบรรลุนิติภาวะแล้วนะฮะอะไรเนี่ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โห เฮ้ยหันมามองด้วยชิบหายแล้ว อะไรเนี่ยเมื่อกี้มันบอกว่าอะไรวะไม่ทันอ่าน มันบอกว่าสามารถกด วิ่ง แล้วก็หันดูจากด้านหลังได้นะฮะเดี๋ยวเราทดสอบมันก่อนนะฮะ หนึ่งสองสาม let's go เน่ เน่หันมันหันหันมองได้นะฮะเป็นไง เฮ้ย ห้องอะไรอะ เฮ้ยโอ้โห มีแฟ้มด้วย เก็บมาแย่ กดตัว J อะไรเนี่ย เอ่อ อะไรวะ ให้เราทำอะไรเนี่ยเอ่อเอกสารอะไรไม่รู้ยาวมากไม่อ่าน แสดงว่าเพิ่ง เขาเพิ่งฆ่าชายคนนี้แบบแมปเลยนะฮะ ให้ตายเหอะ แล้วมันเข้าไปในห้องนี้แล้ว จะเอ๋ จะเอ๋โอเคไม่มีใครนะฮะ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรน่าเกิด <coughs> ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ และตอนนี้ก็คือผมมาอยู่ในห้องอะไรก็ไม่รู้นะครับ เออ มันมี โอ้โหเนื้อเศษเนื้อเต็มหมดเลยครับแล้วตรงนี้เขาก็โอ้โห คุณเป็นอะไรตายครับเนี่ยเต็มหมดเลยและนี่โดนโดนฆ่าข่มขืนนะฮะเฮ้ย แบตเตอรี่เยี่ยมเฮ้ย เฮ้ย มีคนปิดประตูว่ะ ใครวะ สงสัยเป็นอาหารนั่นแง่เลย อย่านะเว้ย อย่านะเว้ยเดี๋ยว เก็บกล้องก่อน ค่อยๆเปิดนะฮะ ฮึบ จะเอ๋ จะเอ๋มีใครไหม ไม่มีใครนะฮะโอเค ห้อง security control อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ไงขอถ่ายไว้ security โอเค ห้องรักษาความปลอดภัยนะฮะ เปิดล็อก open the door open the door ตอนนี้ไม่มีใครเปิดได้นะฮะ เพราะว่าเรามี คีย์การ์ดแบบรุ่น Limited Edition นะฮะ ไม่มีใครสามารถเปิดได้นะฮะ โอเค เราจะทำการ ปลดล็อกประตูนะฮะ เราจะเราจะได้กลับบ้านไปดูพิธีเคียวกันนะฮะ โอเค เจาะแจะเจาะแจะโอเค ห้อง Security Offline อยู่ โอเค ดาวน์โหลดประมาณ สามสิบห้า โอ้โห ใครฮะ เอาไอ้โล้น จะผ่านแล้ว โอ้โห โอ้โห saving ด้วยอะไรเนี่ย New Objective เอ่อ Start Generator ไปเปิดเครื่องปั่นไฟอะไรเนี่ย Hide in the locker Do not taking เฮ้ยใครมาวะ ไม่ใครมาวะ ใครมาวะ โอ้โห มีคนมาฮะ มีคนมาครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห ไอ้อ้วนฮะ ไอ้อ้วน ชิบหายแล้ว มีโน้ตด้วย เดี๋ยวขออ่านก่อน The Big Falcon is the my falcon ไอหาอ้วนนี่ชื่อคริสวอลเกอร์นะฮะ ที่เราอ่านเจอในแฟ้มเมื่อกี้นี้ เป็นทหารเก่า ในอัฟกานิสถาน โอ้โห โอ้โห ชิบหายแล้ว มาเจอกับ นักฆ่าตัวจริงแล้ว แล้วก็เออ เขาได้ทำการฆ่าคนหลายคนอะไรนึกไหม ชิบหายแล้ว You want hell to pick โอ้โห มันว่าผมเป็นหมู โอ้โห โอ้โห ไม่ เชี่ยไม่เปิดตู้ข้างๆ ชิบหายแล้ว ไปเลยเลยไปเลยไปเลยไปเลย โอ้โห ไอ้อ้วนครับ <laughs> ไอ้อ้วน มันยังตามกูมาอีก โอ้โห มันสะกดรอยตามเรามานะฮะ ตามที่ตัวโน้ตมันเขียนเอาไว้ มันสะกดรอยตามผมมา ไปยังวะ <laughs> ผมไม่กล้าออกจากตู้แล้ว <laughs> เราอยู่ในล็อกเกอร์เนี่ยเราปลอดภัยที่สุดในสามโลก คือเราต้องออกครับ เพื่อเออไป restart เครื่องปั่นไฟนะฮะ ออก โอเค ทั้งที่เรามีคีย์การ์ดรุ่น limited นะฮะ ส่วนไอ้อ้วนนั่นพังประตูประมาณสองสามครั้งนะ <laughs> สองสามครั้ง เฮ้ยมันไปไหนวะเออช่างเถอะ เราต้องรีบไป เปิดเครื่อง โหมืดมากมืดมาก บอกไว้ก่อน เราต้องไปทางไหนเนี่ย เออขออ่านก่อน อันนี้นี่ไงห้องปั่นไฟอ่ะ ให้เราลงไปข้างล่าง โอเค โอ้โห มีน้ำแตกด้วยนะฮะ น้ำแตก นี่คือที่มาคำว่าของน้ำแตกนะฮะ <laughs> โอเค ห้องปั่นไฟอยู่ทางนี้ โอ้โห แม่งก็โคตรมืด ไม่ต้องห่วงครับ เรามี night vision นะฮะ เดี๋ยวปิดประตูก่อน เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน และความหวาดกลัว is rock โอเค ห้องปั่นไฟทางนี้นะฮะ มีรูแย่ครับผม เข้าไป แย่ เฮ้ย โอ้ย โอ้ แฟม nice yeah กดตัว J อืมภาษาอังกฤษยาวอีกแล้ว โอ้โหคุณคุณเข้าใจไหมคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษเนี่ยอืม อะไรเนี่ย เป็นเอกสารใบอนุญาตของ ซี ไอ เอ รหัส number หนึ่งเก้าศูนย์หกเก้าหนึ่ง อืมอืมอืมโอเคอ่านไม่ออก โอเค ตรงนี้โอ้โหน้ำเต็มเลยฮะ น้ำเต็มเลยอ่ะมีกระป๋องเป๊ปซี่ด้วย โอ้โห จ้าเอ๋ไม่มีใคร เราต้องค่อยๆเดินนะฮะตรงนี้มีเสียงน้ำ กด space bar โอเคผมรู้แล้ว ฮึบโอเค ข้ามไป เฮ้ยใครวะ Who's that นั่นใคร เอ้า มีคนอยู่ตรงนี้ฮะ มีไอ้โล้นครับผม ใช่คนนี้เปล่าวะที่มันปิด วาล์วของเราอะ น่าจะใช่ อ้าวติดอะไรเนี่ย อ้าว กระโดดข้ามสิครับโอเค เราเจอแล้วฮะเครื่องปั่นไฟ อะไรเนี่ย กดคลิกไม่ได้เอาทำไมวะเนี่ย to the to on the gas ปั๊มเอ้า ต้องไปเปิดแก๊สก่อนวะ มันอะไรเนี่ย ผมเห็นแค่ไอ้โล้นมันดึงคัทเอาท์เองนะ โอ้โหมีคนห้อยหัวตรงนี้ครับ Say hi Open ไม่ได้ ผ่านแล้วไปทางไหนห้องนี้ก็ได้ปะ Open the door Open the door โอเค โอ้โหตัวนี้มี แบตเตอรี่นะครับผม the battery โอเคเฮ้ยนี่ไง แก๊สปั๊ม Open เลยโอเคเป็นสีเขียวแล้ว เราต้องรีบไปก่อนนะฮะก่อนที่มันจะ เอ้าไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้มีคนมาวะ ชิบหายแล้วมีคนมา มีคนมา โอ้โหมีคนมาจริงด้วยฮะ ตรงนั้นไงชิบหายแล้ว Open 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 ต้องเป็นอาหารนั่นแน่ๆโอเคโอเคโอเค Open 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 เฮ้ยเขาเขาเขาล็อกเกอร์ ล็อกเกอร์ที่สองล็อกเกอร์ที่สองโอเค ปิดไฟก่อน ผมว่าแม่งมาว่ะ ไม่ไหวแล้วฮะจังหวะนี้ อะดรีนาลีนตอนนี้ เต้นรัวไปทั่วร่างแล้วนะฮะ ผมว่ามันต้องมาแน่ๆฮะเชื่อผม โอ้โหตัวเราก็หายใจแรงมากครับโอ้โหแม่งพังมาจริงๆด้วย หน้าจอสั่นยึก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  แบตผมก็จะหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยแม่งพังมาแล้วอ่ะ เฮ้ยจะทำอย่างนี้สิครับผมกลัว เฮ้ยแม่งมาว่ะ แม่งมาว่ะ มันเปิดตู้ข้างๆครับ ไม่มีใครหลอกแถวเนี้ย เองแค่ความจำเสื่อมเท่านั้นเอง อัปเดต เฮ้ยไปแล้วโอเค วีแบตเราจะหมดว่ะขอ reload ก่อน reload เลย โอเค Open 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 เปิดกล้องเปิดกล้อง โอเค เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้ว่ะ โอ้โห ตกใจหมดเมื่อกี้เนี่ย ไม่เห็นกูไหมวะ กูไหมวะ ไม่เห็นกูไหม เฮ้ยไม่เห็นกูว่าโอเค ปลอดภัยปลอดภัยแล้ว มันไม่เห็นผมนะปลอดภัยหายห่วง มีแบตเตอรี่เยี่ยมยอด โอ้โหไม่มาว่ะ ไม่มาตามผมมาว่ะ เปิดประตูเปิดไม่ได้ ไม่มาว่ะ เฮ้ยห้องนี้ แม่งมาว่ะแม่งมาว่ะ โอ้โหมันตามมาว่ะ เยียบๆไปครับท่านผู้ชมครับแม่งมาว่ะ แม่งมาว่ะ โอ้โหไม้ติดตะปูครับ โอ้โหแม่ง แม่งตามกูมา ตอนนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าไหร่นะฮะ ปิดประตูโอเค เยี่ยม เฮ้ยนี่ไงเจอคัทเอาท์แล้ว เดี๋ยวเราทำการเปิดคัทเอาท์นะฮะ ปึ๊บโอเค เรียบร้อย ตรงนี้มีล็อกเกอร์โอ้มันแบตเตอรี่แบตเตอรี่เดี๋ยวเปลี่ยนแบตเตอรี่ก่อนนะฮะ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เนี่ยมันไม่มา เฮ้ยคนมาวะ แม่งมาวะแม่งมาวะ เนี่ยมันมา โอ้ยแม่งมาแล้วแม่งมาแล้ว แม่งมาแล้วแม่งมาแล้วแม่งมาแล้ว ชิบหายแล้วโอ้โห มึงไม่ให้กูไปเลย หรือว่าเราต้องวิ่งฝ่ามันไปวะ ชิบหายแล้ว เฮ้ยแม่งเข้ามาแล้ววะ โอ้มาแล้ว แม่งเปิดตู้ข้างๆครับ <laughs> แม่งเปิดตู้ข้างๆปิดโอเคบอกแล้วไม่มีใครอยู่หรอกมึงอย่าเปิดตู้ดีนะ อะไรเนี่ย โอเค ชิบหายมึงต้องการอะไรจากกู กูแค่มาเปิดไฟมันเกี่ยวอะไรกับกูเนี่ยโอ้ยตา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 ย กูจะได้กลับบ้านไปดูเบนเทนเนี่ยชิบหาย โอเคครับ โอเคปะ หรือว่าเราต้องวิ่งฝ่ามันไปวะ เฮ้ยแม่งมาวะ มาไหมมาไหม เฮ้ยกลับไปแล้ว โอ้โห แม่งมาวะ แล้วมันเดินกลับไปไหม เฮ้ยแม่งมาวะ เฮ้ยไม่ดีนะ เฮ้ยมันเข้าไปแล้ว อย่านะเว้ย เฮ้ยใครวะน่ะมันเห็นกู ชิบหายแล้วมันเห็นกูชิบหายแล้วชิบหายแล้ว open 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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหไฟมาครับ ไฟมาแล้วกระตุกด้วยครับอืม แม่งมันเห็นผมว่ะ พาละพาละ go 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 The Matrix The Matrix ทางนี้ทางนี้จำได้จำได้ โอ้โหไม่มาว่ะ ทางนี้ทางนี้รู้แย่จำได้ โอเคนี่ไง วิ่งกลับไปแล้ว โอ้โห แม่งรอด แถมเสือกกระตุกด้วยครับ โอ้โห ดนตรีนี่ กระโชกหัวใจมากครับ checkpoint แล้วฮะ เมื่อกี้นี่โอ้โหแม่งเสือกเห็น ชิบหาย โอเค อย่างน้อยเราก็ปลอดภัยนะฮะ เราต้องกลับไปที่ห้อง security control ฮะ ไม่ต้องอะไรแล้วตอนนี้รีบเปิดประตูก่อนเราจะได้กลับบ้านไปดูพิธีเคียวนะฮะ Open โอเคทำการเปิดระบบโอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ยชิบหาย โอ้โหไวอาก้าอืม ชิบหาย
I'm sorry, my son.
ฉันขอโทษนะ
I didn't want to have to do this to you.
แต่ว่า ฉันยังให้นายไปจาก ที่นี่ไม่ได้
But you can't leave.
โอ้โหมึงไม่ต้องมาจับมือนะไอ้เกย์ของไอ้โล้นนี่นี่มา
Not yet. There is so much yet for you to witness.
เออที่นี่มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอยากจะให้นาย เป็นพยานแล้วก็เป็นอะไรวะเห็นนั่น
Will you see it?
ไหม
Can you?
เห็นนี่ เปล่า
Our Lord, the Walrider,
วอลไรเดอร์อะไรวะ
tearing his truth into the unbelievers.
อะไรอะไรวอลไร เดอร์วะ นั่นคือพระเจ้าของเรา
The only way out of this place is the truth.
เดอะ ไมอะไรวะ ดูครับ
Accept the gospel,
มีทหารอยู่ในนั้นฮะ
and all doors will open before you.
ชิบหาย ก็คือหลับไป <laughs> อะไรอีกวะเนี่ยกูจะได้กลับบ้านไปดูเบนเทนหน่อยเนี่ย โอ้โห ตื่นมาแล้วครับแสบตามาก ที่นี่คือสวรรค์ยังไงเนี่ย โอ้ไม่ใช่เห็นประตูนี่กูรู้เลยอยู่ในห้องคนของคนไข้นะครับ โอ้ยสลืมสลืออ้าวลูกบวก ไม้กางเขน ตื่นมาแล้วครับ เอ้า กล่องแม่งเสือกอยู่อีกนึกว่าถูกปล้นไปแล้ว โอ้ย ไอ้เก๋เนี่ยมันทำอะไรกูเปล่าวะ checkpoint แล้ว อะไรเนี่ย กดคลิกเมาส์ซ้ายเป็นการหลบใต้เตียง เฮ้ย ได้ด้วย เยี่ยม ออกก็เดินออกธรรมดา โอเค ไม่มีแล้วมากครับสำหรับเกมนี้นะฮะ <laughs> ขอพักก่อนไม่ไหวแล้ว เมื่อกี้นี้เจออะไรเต็มๆไม่รู้นะครับโอ้โห ตกใจหมด ชิบหาย มีคนเปิดให้ฮะ ใครวะ เอาหาย เอาเอาเอาคนบ้าครับ โอ้โห เรามาอยู่ในที่ไหนวะเนี่ย เรามาอยู่ในห้องของคนบ้านะฮะ ขอขอปิดไว้ก่อน ปิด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 ไม่ได้ โอเค เดี๋ยวผมหลบใต้เตียงก่อนนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ไม่มีอะไรมากครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะฮะ สำหรับที่ใครชอบนี้สามารถกดไลค์ หรือติดตามได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดี บ๊ายบายครับผม โอ้โห